รีวิวกล้องดิจิตอล KITBEEZ สุดน่ารัก รุ่นนี้หมุนฝาพับเซลฟี่ได้ราคา
ราคา
2,000 นิดๆเอง ด้านนี้จะใส่แบตเตอรี่นะ แล้วฟอร์มก็ซื้อ
และ
memory จากที่นี่พร้อมเลย เมมก็จะใส่ตรงนี้นะ กล้องจะใช้สายชาร์จ Type C นะคะ เขามีมาให้พร้อม แล้วฟอร์มก็สั่งขาตั้งกล้องของเขามาให้ด้วยนะ นี่ติดตั้งใช้งานง่ายมากค่ะ มาดูฟังก์ชันกันต่อเลย เราก็จะทำการเปิดกล้องก่อนนะ มีหน้าจอแสดงผลใช้งานง่ายนะ หมุนด้านบนตรงนี้จะเป็นโหมดต่างๆของกล้องค่ะ เวลาหมุนเราก็จะเห็นหน้าจอแสดงผลแบบนี้นะ ถ้ากดเลื่อนซ้ายขวานะคะ เราจะเจอฟิลเตอร์แบบต่างๆค่ะ ของ KITBEEZ ก็คือให้ฟิลเตอร์มาเยอะมากทำให้การถ่ายรูปสนุกขึ้นเยอะเลยนะ ชอบแฟลชของเขามากค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้สว่างวาบทีเดียว นี่มีแฟลชแบบค้างอย่างนี้เลย แล้วเลนส์ซูมของเขานะคะ สามารถซูมเข้าซูมออกได้ถึง 18 เท่าเลยค่ะ กดปุ่ม play ตรงนี้นะคะ เราก็จะเห็นรูปและคลิปที่เราถ่ายไปค่ะ นี่ก็สามารถมาเลื่อนดูเอาได้เลยนะ กดซูมเข้าซูมออกดูภาพของเราก็ได้ค่ะ แล้วจอรุ่นนี้นะคะ เขาสามารถพับขึ้นแล้วก็เซลฟี่ได้แบบนี้เลย ราคาจิ๋วแต่คุณภาพค่อนข้างครบเลยนะคะ อันนี้ก็เอามาถ่ายวิดีโอนะคะ ภาพไม่สะดุดเลย ปุ่มขวาล่างเนี่ยจะเป็นปุ่มการตั้งค่าต่างๆนะคะ มีโหมดให้ปรับเยอะมาก แล้วภาพถ่ายที่ได้นะคะ เราก็สามารถดึงเข้ามือถือได้นะ แค่สแกนแล้วก็เชื่อม Wi-Fi กับกล้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ได้นะ รูปนี้ถ่ายมุมไกลค่ะ และรูปนี้คือรูปซูมค่ะ รูปนี้ใส่ฟิลเตอร์แสงธรรมชาติ รูปนี้เปิดแฟลช รูปนี้เปิดแฟลชแล้วใส่ฟิลเตอร์ รูปนี้เซลฟี่กับเพื่อน และรูปนี้คือวิดีโอที่ได้ค่ะ ภาพชัดและแสงสวยทีเดียวเลยนะ ใครชอบก็กดในตะกร้านะคะ